ถ้าอยากจะมีโอกาสแต่งงานและมีลูกคิดว่าอยากจะแต่งงานกับใครมากที่สุดเพื่อส่วนผสมที่เกิดออกมาแล้วลูกของเราเนี่ยจะหน้าตาเบ้าหน้าใช้ได้ทีเดียวอย่างอย่างคุณอาร์ตก่อนดีกว่าครับสมมุติว่าคุณจะต้องแบบว่าเอาล้างไพ่ใหม่ แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็นี่ฮะ
คุณคิดว่า
อัดไว้เลยเอออัดไว้
เดี๋ยว
อัดเลยค่ะ
ถ่ายทำรายการไงถ่ายทำรายการ
ดาวครับถ้าคุณจะต้องมีสามีแล้วออกมามีลูกที่หน้าตาน่ารักคุณคิดว่าสามีของคุณจะต้องหน้าตาเป็นยังไง
หลายๆแบบก็ได้นะหลายๆคนก็ได้
ไม่ดาวอาจจะดาวอาจจะไม่เข้าใจคำว่าสามีมีผัวค่ะหนู
ไม่ถูกใจไม่พอใจเลยเขา
ดาวชอบคนสูงๆค่ะ
สูงสูง
สูงอายุ
ประมาณประมาณประมาณนี้สูงสูงประมาณนี้
สูงทะลุสูงปอดนะ
แล้ว คราวนี้เขาเน้นเรื่อง body ต้องสูงสูง
ใช่ชอบผู้ชายสูงๆค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเขย่งเหรอฮะ
ของผม
เขย่งทำไมฮะ
ของของผมชอบตัวเล็กสเปคโป้งครับ
ตัวเล็กสเปคโป้งเป็นยังไงครับ
คือแบบตัวเล็กน่ารักแบบไม่รู้เป็นยังไงครับ
อย่างนี้ได้ไหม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 
เอ้าพอดีเลย
ผมอยากรู้สเปคบุโกะเอาจริงๆชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบผู้ชายเออจริงๆดูเป็นตี๋ตี๋อินเตอร์หน่อยต้องสูงสูงขาวๆหน่อยดูแบบมีหุ่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
สมมติหุ่นดีทั้งคู่หน้าตาดีทั้งคู่ญี่ปุ่นเกาหลีเอาไหน
อุ้ยเกาหลีค่ะ
เขามีความผูกพันกับเกาหลี
หิวจังเลยค่ะ อยากไปกินกิมจิละ